เวทีความมั่นคงที่ Munich Security Conference กลายเป็นจุดร้อนอีกครั้ง เมื่อลินเซ่เกรแฮมเสนอแนวคิดตรงไปตรงมาให้สหรัฐจัดส่งขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลโทมาฮอคให้แก่ยูเครนเพื่อใช้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย แต่ปัจจุบันยูเครนมีขีดความสามารถการโจมตีระยะไกลของตนเองอยู่แล้ว และได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้หลายครั้งนักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยจึงมองว่าโทมาฮอคจะเป็นการเสริมพลังมากกว่าการปฏิวัติรูปแบบสงคราม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอัปเดตสถานการณ์ก่อนการเจรจาสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงเจนีวาเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยครับจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในเรื่องของการเจรจาเพราะดูเหมือนทางฝั่งของตัวกลางการเจรจาอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีความที่ต้องการทรัมป์ต้องการที่จะให้สงครามมันยุติโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้สงครามมันกินระยะเวลายาวนานมาเข้าปีที่สี่เพราะฉะนั้นการเจรจาที่เจนีวาที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับทรัมป์จึงต้องกดดันอย่างหนักให้ทั้งเซเลนสกี้นะครับและทางฝั่งของปูตินนะครับที่ส่งตัวแทนมาเนี่ยนะครับยอมรับข้อเสนอในการโจมตีท่านผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ก่อนจะมีการเจรจาดูเหมือนว่าสัญญาณที่มันเกิดขึ้นก่อนการเจรจานี่แหละครับดูเหมือนทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการโจมตีตอบโต้กันไปกันมามีรายงานการขึ้นบินของโดรนทางฝั่งยูเครนกำลังเดินทางเข้าไปทางด้านตอนใต้ของรัสเซียบริเวณพื้นที่ไครเมียนะครับพื้นที่ซาราตอฟรวมถึงครัสโตดาขณะเดียวกันมันมีสัญญาณก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่ารัสเซียอาจจะเปิดการโจมตีครั้งใหญ่ก่อนการเจรจาซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นและดูเหมือนสัญญาณที่กล่าวเอาไว้นี่แหละครับมันเป็นความจริงเพราะว่าตอนนี้มันมีรายงานแล้วนะครับว่าการโจมตีของรัสเซียมีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส และตอนนี้ดูเหมือนว่ามันได้ทำการใช้ขีปนาวุธล่อนเลยแหละครับซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่เรารายงานอยู่ในเวลาปัจจุบันนี่นะครับเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเป้าหมายมันก็จะกลายเป็นกรุงเคียฟและศูนย์นะครับโรงไฟฟ้าต่างๆมันกำลังกลายเป็นเป้าหมายก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณการชัดเจนนะครับว่ามีการบันทึกความเคลื่อนไหวบนคลื่นความถี่บัญชาการการควบคุมทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียนี่นะครับมีรายงานที่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันในเรื่องของมีเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส สามลำนี่แหละครับกำลังเคลื่อนย้ายจากฐานทัพอากาศโอเลนยาไปยังฐานทัพอากาศเอลเกลสองนะครับมีการคาดหมายกันนะครับว่ารัสเซียจะโจมตีด้วยอาวุธต่างๆซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันมีการคาดหมายกันก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้งานเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ตู เก้าสิบห้าเลยครับอาจจะมาก สี่ถึงหก ลำนะครับที่บางลำก็ติดขีปนาวุธเป็นที่เรียบแล้วไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้อาจจะมีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ เอ็ม มากถึง ยี่สิบ ลูกท่านผู้ชม และอาจจะมีขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่แหละครับจากการใช้งานที่ยิงมาจากเรือฟริเกตฝั่งฐานทัพเรือโนโวรัสซิสในทะเลดำนี่แหละครับจะมีการใช้งานร่วมกันด้วยรวมถึงอาจจะมีการใช้ทั้งขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคนะครับขีปนาวุธซือคอนความเร็วเหนือเสียงรวมถึงคินซานนี่แหละครับอาจจะมีการใช้งานพร้อมๆกันตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงของการโจมตีและการรวบรวมประมูลข้อมูลต่างๆว่ามีการใช้งานระดับใดบ้างนอกจากนี้ท่านผู้ชมมีการยืนยันชัดเจนโดรนเจอรานสองนี่แหละครับหรือว่าโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับปริมาณการใช้งานมันอาจจะมากตั้งแต่สองร้อยถึงสี่ร้อยลำเป้าหมายภัยคุกคามในการโจมตีสูงสุดในครั้งนี้มันก็ยังเป็นกรุงเคียฟท่านผู้ชมครับรวมถึงแคว้นดานิโปเปตอฟแคว้นคาคีฟและภูมิภาคด้านตะวันตกของยูเครนอีกด้วยรายงานล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้ที่โอเดสซานี่เลยครับมันมีรายงานโดรนของยูเครนนะครับโจมตีพื้นที่ต่างๆของยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมครับขณะที่เราทำรายงานนำเสนอคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีรายงานแล้วนะครับว่าโดรนของรัสเซียนั้นได้บินเข้าไปในดินแดนของยูเครนปริมาณมากอาจจะเกินร้อยลำและตอนนี้นะครับทุกลำมันผ่านเข้าไปในน่านฟ้าของยูเครนจากทางด้านตะวันออกเกิดมีรายงานไฟไหม้เกิดขึ้นที่โอเดสซานะครับภายหลังโดรนซาเอ็ดของรัสเซียเลยครับมากกว่า ยี่สิบ ลำโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเมืองดังกล่าวเนี่ยนะครับมีการแจ้งเตือนเมื่อกว่า สอง ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับรวมถึงมีรายงานตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ตอนนี้หนึ่งลำออกเดินทางจากสนามบินเองเกลสองไปยังจุดปล่อยและรอการมาสมทบกับเครื่องบินตู เก้าสิบห้า อีกสามลำที่กำลังขึ้นบินจากโอเลนยาเลยนะครับคาดหมายกันนะครับว่าช่วงเวลา สิบนาฬิกาวันนี้นี่แหละครับมันจะมาถึงจุดปล่อยตามเวลาประเทศไทยต่อจากนั้นอีกกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงมันก็จะไปกระทบเป้าหมายซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่ารัสเซียจะโจมตีที่ใดบ้างแต่ดูเหมือนว่ากรุงเคียฟนี่แหละครับในเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมรวมถึงสถานีไฟฟ้าสถานีไฟฟ้าแรงจ่ายสถานีสับเปลี่ยนแรงดันนี่แหละครับ มันจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีของทางฝั่งขีปนาวุธล่อนของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งรวมถึงขีปนาวุธอื่นๆด้วยที่กำลังมีการเตรียมการโจมตีพร้อมๆกัน สำหรับความเคลื่อนไหวของทางฝั่งของยูเครนเองมันก็มีรายงานจากสื่อทางฝั่งของรัสเซียเลยครับมีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนก็ตอบโต้ปฏิบัติการโจมตีการปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียเช่นกันเมื่อกว่า ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วท่านผู้ชมมีรายงานการติดตามจากสื่อของรัสเซียระบุนะครับว่าโดรนของยูเครนจำนวนมากนี่แหละครับมันกำลังมุ่งหน้าไปยังดินแดนไครเมียและสะพานไครเมียตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเป้าหมายในการโจมตี มีรายงานตอนนี้สะพานไครเมียมันถูกปิดใช้มานมาแล้วกว่า สี่ ชั่วโมงท่านผู้ชม และโดรนจำนวนมากเลยครับ บางส่วนมันก็มุ่งไปที่ลอสตอฟรวมถึงคาสโดดา ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชม สอง วันที่ผ่านมาโดรนของยูเครนมันไปโจมตีคลังน้ำมันส่งออกที่ทามันนะครับ และเกิดไฟลุกไหม้ในคลังน้ำมันแห่งนี้ คาดหมายนะครับว่าวันนี้นี่นะครับมันอาจจะถูกโจมตีซ้ำ ท่านผู้ชมครับท่ามกลางการประชุมที่เจนีวาที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับมันกำลังเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทรัมป์กำลังกดดันให้ทั้งรัสเซียและยูเครนนี่แหละครับยอมรับกรอบเจรจาการตกลงการยุติสงครามที่เกิดขึ้นมายาวนานกำลังจะเข้าปีที่สี่เลยนะครับทรัมป์ต้องการให้เซเลนสกี้นี่นะครับยินยอมในการเจรจานั่นหมายความว่ายูเครนนี่แหละครับอาจต้องยอมยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียขณะเดียวกันก็กดดันให้รัสเซียนี่แหละครับยอมรับในการสร้างเขตกันชนที่อาจจะยาวกว่าพันกิโลเมตรนี่แหละครับโดยมีทหารนานาชาติรักษาการและดูเหมือนว่าและทำให้เป็นเขตปลอดทหารนี่แหละครับจากทั้งสองฝ่ายและเป็นพื้นที่ควบคุมซึ่งดูเหมือนทางรัสเซียเองก็ก่อนหน้านี้ยังไม่ยอมรับแต่ดูเหมือนทรัมป์กำลังกดดันให้รัสเซียยอมรับเพราะถ้าเผื่อรัสเซียไม่ยอมรับนี่แหละครับรัสเซียอาจจะต้องโดนมาตรการ sanction เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันทางฝั่งของยูเครนเองทรัมป์ก็กดดันเช่นกันมีรายงานนะคุณนะครับว่าถ้าเผื่อเซเลนสกี้ไม่ยอมรับในเรื่องของข้อตกลงเจรจานี่แหละครับ อเมริกาอาจจะยกเลิกการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่มีการทำการอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นหมายความว่ายูเครนต้องอาจจะต้องได้รับผลกระทบอย่างมากเพราะถ้าเผื่อไม่มีอาวุธจากอเมริกามาสนับสนุนนี่นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นถูกโจมตีจากทางฝั่งรัสเซียฝ่ายเดียวโดยเฉพาะลูกจรวดขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศแพทริออตนี่แหละครับมันเป็นอุปกรณ์สำคัญลองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อสหรัฐนี่แหละครับยกเลิกการสนับสนุนขีปนาวุธแพทริออตนี่แหละครับมันจะทำให้ระบบป้องกันของยูเครนนี่แหละครับแทบเป็นอัมพาตไปเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่สามารถป้องกันขีปนาวุธของทางฝั่งของรัสเซียได้การมาหรือว่าการมีใช้ของระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตโดยเฉพาะแพทสามนี่แหละครับมันยังช่วยให้ยูเครนรอดพ้นอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ถ้าเผื่ออเมริกาเนี่ยนะครับยกเลิกการสนับสนุนแล้วยูเครนจะยิ่งลำบากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ทรัมป์กำลังกดดันให้ทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับยอมรับข้อตกลงในเรื่องของการหยุดยิงยอมรับข้อเสนอที่ยูเครนนี่แหละครับอาจจะต้องเสียดินแดนบางส่วนโดยเฉพาะพื้นที่ดอนบาสขณะเดียวกันรัสเซียเองก็ต้องยอมรับในเรื่องของการมีทหารต่างชาติเข้าไปในดินแดนของยูเครนนี่แหละครับเพื่อรักษาสันติภาพรวมถึงการสร้างแนวกันชนสถานการณ์ต่อจากนี้ไปวันนี้เนี่ยนะครับในการประชุมเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับดูเหมือนการโจมตีจากทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ลดละเช่นกัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ